กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเด้อ กับสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มื้อนี้กัปตันกับพี่น้อง ไปขโมยเอาดอกกุหลาบปะว่ามาพี่น้องเอ้ย เนี่ย กัปตันกลับไปขโมยเอาดอกกุหลาบปะว่ามาพี่น้อง เพื่อสิไปให้คนที่กัปตันฮักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวัน แม่หญิงเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันแม่หญิงลาวเฮา วันที่แปดเป็นวันแม่หญิงลาวเด้อพี่น้องเด้อ กัปตันก็สิเอาดอกกุหลาบไปให้คนที่กัปตันฮักที่สุดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นไผเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสินำหาโตจักสิพ้อหรือบ่เนาะพี่น้อง จัก ผู้ ตามหายังบ่เจอเนาะพี่น้องจักไปไส จักไปไสเนาะมาเฮือนป้าเมาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ปาโต งัวควาย งัวควายหญ้าทวดพูน พี่น้อง หญ้าทวด บ่ได้ธรรมดาเด้ไอ้นางไงถือไม้แสไล่ควายพี่น้อง อืม ควายมาใกล้เดินก็บ่ได้ ใกล้เดินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ควายนะหญ้าทวดเท่านะ
นั่นนี่แล้ว
เฮ้อมาแต่ไสน้อนี่เนาะ
ว่าสิไปหมอ
โอ้ จักมาแต่ไสน้อโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง
ว่าสิไปอยู่
นี่ไผโทรมาเอื้อย
ไอ้เทิน
เออ เดี๋ยว หนึ่งคนเนาะนี่พี่น้อง หนึ่งคน
ถามยัง เล่นนั่นตอนหน้าน่ะ
เดี๋ยว คนที่กัปคนที่กัปตันฮักที่สุดเนาะพี่น้องย่างมาเนาะจักเพิ่นมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย พังพายพังพายมาแหละ <laughs>
สบายดี
แม่จะฮู้อยู่มื้อนี้วันหยังแม่
วันแม่ยิง
เออฮู้อยู่เนาะซา
ป้าเมาเว้า
เออโอ้ย <laughs> โอ้ยขอบพระคุณหลายๆเนาะอืมหาไผเด้ตากล้องวะตากล้องเอาตากล้อง
ป้าเมาซื้อเสือให้ของขวัญ สบายดี บ่มาบ่มาซื้อของขวัญให้เอื้อย
อันน่ะบ่เสืออันน่ะบ่
สีสี เออ
อืมโอ้
วันแม่ยิง
ใจดีอีหลีเนาะผู้หญิงซื้อให้ผู้หญิงเนาะ
ปลาดำดำพุ่นน่ะปลาดำดำ บ่มีผู้ชายซื้อให้พี่น้องซื้อให้กันเอง
เออ วันนี้
ได้ยังวะ
วันนี้เราก็
ได้ โอ้
วันนี้เราก็มีเนาะพี่น้องดอกไม้มาให้เฒ่าแม่เนาะมาให้เฒ่าแม่แล้วก็ป้าเมาเนาะ
เอามาแต่เอามาแต่แซ่นะ
ดอกกุหลาบเนาะพี่น้อง
ใจเด้อ
ขอบใจละลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้ลูกให้เรื่องมาในวันแม่
เออ อืม
เอามาแต่ใส่คือ
ยิ่ง
วันแม่ยิงพี่น้องห้อยไปหลักเอาเนาะ
งามแต่ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้
อันนี้
หอมหอมหอม
อ
อันนี้ก็สีเอามาสองดอกนะพี่น้องญาติป้าเมาหน่อยใจเนาะป้าเมาบ่ได้ซอง <laughs> ก็เลยก็เลยเอามาสองดอกเนาะเออ
เราไม่ได้ตอบ
อันนี้ อันนี้วันแม่ยิ่งเด้อพี่น้องบ่แม่นวันป้าเมาเนาะคันวันป้าเมามันต้องอีกวันหนึ่งเนาะวันที่กัปตันมีเมียรวยๆเนาะ <laughs> จังวันป้าเมาอ้าวนี่
วันแม่
บ่ฮู้ว่าสิมีหยังในซองพี่น้องยับเข้ามาอีกดูจักหน่อยเออ
มียังให้รุ่นด้วยฮะ
บ่ฮู้ว่าสิมีหยังเนาะเออบ่ฮู้ว่าจักสิมีหยังในซองเนาะแต่ห้ามเปิดเด็ดขาดเนาะเดี๋ยวเขาสิด่าเฮาตามก้น
เออเพิ่นบ่ให้เปิดญาติ เอฟ ซี หูจัก
ไอเดี๋ยวเฒ่าแม่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น เอฟ ซี บ่จักเดี๋ยวเฒ่าแม่สิด่าเฮาตามก้นเนาะเฮาแกล้งแม่เฮาก็บ่จักเนาะอีหยังวะบะโอ้อีหยังวะ
ไว้ในหลวงในหลวงไทย
นายหลวง
<laughs> เออ
นายหลวงจ้านายหลวง
มุ จักใบสีหยังสี
น่าสีใบหม่นๆนะพี่น้องในหลวงไทยเพอเวอร์อยู่
เอออันนี้คือวันแม่ยิ่งเนาะวันแม่เนาะพี่น้องเนาะกัปตันกะวันแม่แห่งชาติเป็นวันแม่ของประเทศลาวเนาะวันที่แปด
ขอบใจเด้ อขอบใจขอบใจขอบใจ แล้วก็แม่ขออวยชัย
วันแม่ยิ่ง
เออ
ให้พรให้ลูก
ญาติป้าเมาน้อยใจก็เลยเก็บมาสองดอก
โอ้ย วันแม่ยิ่งแห่งชาติพี่น้อง
มีแต่ความสุขความเจริ
เออ
ญให้มีอายุมั่นขวัญยืนรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อหรือ YouTube ก็ให้มีผู้กดไลค์กดแชร์หลายๆแล้ว
อืม สาธุให้มีคนเบิ่งเนาะพี่น้องให้มีคนติดตามหลายๆเด้อพี่น้อง
ให้มี เออเบิ่งคนชมหลายๆอ่ะ
ป้าเมาได้ดอก
ให้ลูกให้เรื่อง
ดอกกุหลาบดอกหนึ่งเออพ่อแม่ได้ดอกกุหลาบแล้วก็ได้ซองเนาะทีนี้แน่เนาะเออ
ได้ดอกกุหลาบ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งขอให้ร่ำให้รวย
ไอ
ดีมีแห้ง
เด้อบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ร่ำให้
กัปตัน
เดี๋ยวไอ
รวย
เดี๋ยวไอเดี๋ยวถากัปตันนี่เนาะต้องเป็นวันป้าเมาเนาะพี่น้องเออ
จะเครื่องมือ
อันนี้วันแม่เนาะไอ้วันป้าเมายังบ่มีเนาะวันป้าเมายังบ่มีหายกัปตันได้เมียรวยๆก่อน
จะเครื่องบันไดสิเป็นวันประเมา
ให้ได้พบคู่
เป็นวันของป้าเมา
ให้ได้พบให้ได้พบคู่ครองดีๆแล้วก็ให้ได้เมียรวยๆเด้อจังจะได้เป็นวันประเมาไวๆ
เอ้ย ไอ้โซด ข้าเจ้าข้าเท่าบ่ได้เมียรวยนี่คือสิบ่มีวันป้าเมาแล้วพี่น้อง
อวยพรให้รวยแน่
สาธุเด้อขอให้ได้เมียรวยๆขออยากได้วันประเมาขออยากได้วันข่อยเด้ขอให้ร้านชายได้เมียรวยๆเด้อ
เออ อันนี้ก็เป็นวันผู้หญิงลาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นวันผู้หญิงลาววันแม่เนาะเป็นวันแม่กัปตันกับบ่ได้มี
เนาะ
ดีใจดีใจ
หยังเนาะ บ่ได้หั่งบ่ได้มีบ่ได้มีออกมีเงินพี่น้องเอ้ยกะ
ป้าแต่เกิด ตั้งแต่เกิดหากะสิได้หากะสิเห็น
เออ
เออหอมนะเฮ้ย
อยากให้แม่ละ
หอ มลูกชายได้เอามาให้
อืม
ลูกชายใหญ่เอามาให้
ไปเอามาแต่ใส่คือหอม
อย่าไปใส่ห่อยาเป็นเด็ดขาดเออขยะมันเสียเนาะพี่น้องเนาะให้ไว้ดีๆเนาะสงสัยสิได้สามเพื่อนอยู่ สงสัยสิได้สาบเพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
บ่หลายดอกเนาะ
ขอบใจลูกชายหลาย
ใบมุงใบแดงๆม่วงๆนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็เฮากะบ่มีผู้สาวพี่น้องเอามาให้แม่แทนเนาะดอกกุหลาบพี่น้องเอ้ย
บ่มีผู้สาว
ปกติวันผู้หญิงแบบกะวันผู้หญิงกับวันวันผู้หญิงอะไรวันวันแห่งความหักแน่คันคันแม่นอยู่ลาวกะ
วันผู้หญิงทั่วทั่วทั่วประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ
เอ่อวันผู้หญิงทั่วประเทศลาวเป็นวันแม่เนาะพี่น้อง
แม่นเด็กน้อยผู้ใหญ่เออผู้ผู้ ผู้ทุกรุ่นเลย
เป็นวันแม่เออเป็นวันแม่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ทุกรุ่นเลยทุกรุ่น
เป็นวันแม่ก็
ปกติเพิ่นสิจัดงานลาตรีอยู่
แม่น
เมืองสงขลาอุ้ยซัมสิม่วนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ผู้ชายต้อง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จัดเนาะ
ผู้ชายต้องเอ่อเคารพผู้หญิงเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้ออยู่ลาวเด้อ
แม่น แม่นผู้หญิงบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะต้องเป็นผู้ชาย
เออ ผู้หญิง ผู้หญิงก็ตักน้ำหนึ่ง
เอาอกเอาใจ
ผู้หญิงก็ตักน้ำหนึ่งเข่าคือเก่าแหละพี่น้องเออ
บ่เร็วกันตามครอบครัวผัวเฮ็ดให้กินได้พี่น้องมื้อนี้นะ
<laughs> บ่แล้วเนาะไผสิไปเฮ็ดเออ
บ่เร็วเป็นวันพิเศษได้วันพิเศษได้
พิเศษกับบ่เกี่ยวเนาะพี่น้อง
วันพิเศษได้ปกติให้แต่ผู้ชายเฮ็ดให้กิน
ๆเฒ่าพอคือสิบ่ฮู้ ถ้าพอผู้อยู่เฮือนคือสิบ่ฮู้วันแม่ยิง
อืมบ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย ส่วนมากบ่มีไผฮู้เนาะ บางคนก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อเป็นวันผู้หญิงนี่นะ
อืม
แต่
อยู่เมืองสงขลาเขาจัดใหญ่ได้วันผู้หญิง
กะวันแม่วันแม่วันแม่ของประเทศลาวนี่ก็มันก็มีมาตั้งโดนแล้ว
อืม
เนาะ บ่คือทางไทยเด้อพี่น้องวันแม่ของไอ้
แต่เพิ่นเอิ้นวันแม่ยิงอัน
อ่าเป็นวันแม่หญิงวันแม่หญิงเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
กับปกติกับวันแม่หญิงก็คือวันแม่ของไทยหั่นแหละ เนาะ อันนี้ก็เฮาก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ เอาดอกไม้มาให้เฒ่าแม่เพิ่นก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะ
หอมอยู่
ระวังมันดอกระวังน้ำกุหลาบเกาะดังเด้อเกี่ยวแต่ดม
เออ เออ <laughs> ระวังน้ำกุหลาบก็ได้อพี่น้อง อันนี้ก็
ดมดอกมันบ่มีน้ำติ
แม่เจ้าให้พ่อเนาะยังแหน่ล่ะวะ
เฮ้ยมาแต่เซิร์น่ะ
ให้พ่อหลายอย่างนะเด้
ฮะ
มาแต่หัดค่ะ
ให้พ่อหลายอย่างเลยให้เฮารวยอยู่
ให้รวยเลยเด
โอ้สาธุสาอืม
้ ให้รุ่งให้เรื่องกันยังว่าหันเด้ให้ร่ำให้
เฮารวยอยู่
บ่ขอยังหลายเนาะพี่น้อง
รวย ให้ได้พบคู่ครองร่ำรวยแล้วก็
อืม
ดีพ่อ
รวยก็ต้องอันมีน้ำใจเมตตาเผื่อป้าเมาน้ำเด้อบ่แม่นรวยกี่ทีได้ รวยกี่ทีป้าเมาบ่อยากได้เฮ็ดร้านไผ่เด้อ <laughs> รวยแล้วให้มีน้ำใจเอื้อเพื่อเผื่อแผ่เด้อเบิ่ง
เจ้าเบิ่งหน้าตาหลานชายจะดูมันสิได้อยู่เมียรวยนี่
เบิ่งหญ้านำได้ จักยังบ่ฮู้ยังวะ
เออ ขนาดเมียถูกๆมันยังบ่มามักเลยก็ยังสิเมียรวยเนาะพี่น้องเนาะเออ
มันก็บ่แน่ได้เนาะพี่น้อง
อันนี้ก็
ตามบุญวาสนา
ก่อนอื่นก็ขออวยพรเนาะให้เขาแม่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ป้าเมา
สาธ
อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
ุ
ได้ว่าสิอวยพรแต่แม่
เนาะพี่น้องเนาะเออ อวยพรให้ป้าเมา บ่ยังหลายพี่น้องเอาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนแล้วพออืม
แม่นเดี๋ยวนี้แห่งกระเพาะขึ้นอยู่
ร่ำรวยร่ำรวยก็ มันก็บ่รวยดอกพี่น้องเอ้ยพ่อสำนี่แหละ
พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ว่าสิให้รวยคือคนอื่นแบบ มีหังมีเป็นดีก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมีมีพ่อสำนี่ก็โอเคอยู่พี่น้องเออใช้ชีวิตแบบสำนี่ก็พ่อ
อืม
เดี๋ยวอีกบ่กี่ปีเฮาก็ตายกันเบิดแหล้วเนาะอืม
ก็ได้อยู่ได้
<laughs> บ่ยังมากมายพี่น้องเอ้ย
มือกล้องก็ยิ้มอยู่จักจักนาทีปวดแขนเลยจักปวดแขนเลย
ปวดแขนบ่
เจ้าหน้าที่เลย
จักนาทีแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
แปด โอ
แปดนาทีเออ
้
เออ
อ่าแปดนาทีแหละ โอเคพี่น้องขอบใจตากล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจเด้อ ใจเด้ออีนาง
ได้แปดนาทีพี่น้องเอ้ยอ่าเฮากะอันนี้ก็สิเป็นนี่แหละ
เปิดไฟเนี่ยได้นาง
ตากล้องนะมาเฮียนเย็บผ้าน้ำปลาเมาเออจักไปฮอดขันได้เลยเนาะ
มาเย็บผ้านะป้าเมา
เก่งได้ได้
เออเข้าไปเบิ่งดู
เก่งได้ได้เสือสามโตเลย
ฮะ
ได้สามโตแล้วเสือ
มาจากวันฮะ
มาหกวันเดี๋ยวสองวันต่อตัวหนึ่งวันที่เจ็ดมื้อนี่
โอ้
ตัดตัวที่สี่แล้ว
สำนี่ก็เก่งแล้ว
เก่ง
หกวันหกวันได้
โอ้คือคือเป็นเสือไว้แท้
แบบแหละ
หึปกติเขาเย็บแต่สินได้สร้างมาเฮียนใหม่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮียนเอาเสือก่อน
อ๋อเสือก่อนเนาะ
แม่นเห็ดบ่วงกระดุมแล้วบ่นะอืมสอบบ่เพิ่นเฮียนละป้ายเพิ่นอยู่อันแบบเพิ่นเฮียนละป้ายเพิ่นอยู่เงียบๆพี่น้องเอ้ย
อืม
เวลาอันเพิ่นบ่เข้าใจตัวใดจังให้เพิ่นถาม
แม่นแหละมันจังเป็น
แม่นของบ่อยากให้เพิ่นแบบเฮาคุยกันอึกๆเนาะ
ถ้าเฮาบ่เข้าใจถามโลดบ่ต้องเกรงใจ
แม่น
การการเรียน
กะสิเป็นสร้างอันกระดาษตัวเนาะเพราะว่าสร้างมาเฮียนใหม่พอตัดเป็นแล้วจึงค่อยปะกระดาษ
เออป้าเมาเพิ่น
ป้าเมาบ่ได้ใช้แผ่นเทินบ่ได้ใช้กระดาษดอก
อืม
สำหรับป้าเมาเองเนาะตัดลง
ป้าเมาเพิ่น
แต่ว่า แม่นแต่ว่าเพิ่นมาเฮียนใหม่
มีพื้นฐานมาก่อนเนาะมีพื้นฐานมาก่อนพี่น้องเพิ่นเคยเฮ็ดเคยเรียนเพิ่นก็
ข้างนี้บ่มา
จำมาเนาะพี่น้องเนาะจื้อมา
เบิ่งเบิ่งมันผิดบ่บ่ผิดบ่
ถือเมื่อเทเลอเทเลอเท่าพอเห็นบัดสิว่าหวยไปเอาดอกไม้
ถือแล้ว
มาแต่ไสเนาะผู้บ่าวเอาให้บ่บัดสิว่าได้อเนาะเข้าใจผิดเอาอีกแล้วได้นี่เนาะเออ
การผิดกับคนมันถือแล้ว ถือแล้วนะถูกต้อง
ถือดอกไม้เมื่อเพราะว่าไปเอาดอกไม้มาแต่ไสผู้บ่าวเอาให้บ่บัดสิว่าอีกได้อเนาะพี่น้อง
ถือแล้ว ว่าสิเป็นเรื่องเดี๋ยว
ยายบ่ฮู้
เป็น
ว่า
เนาะ
เรื่องเป็นราวอีกเอาโก้ยเนาะพี่น้องกัปตัน
บ่ฮู้ดอก
ข้านไปแก้ข่าวได้บาดนี้อืม
บ่ฮู้หยังดอก
<laughs>
เอานี่เอาเอาไว้นี่เลยนี่
เออ
โต๊ะทำงานเลย
ไปโตทำงานเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคเด้อพี่น้องมาฮอดสำนีกัปตันกับสิปิดคลิปไว้เพียงสำนีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อโอ้จักแสกใหม่บ่นี่เอ้ย
สวัสดีแมน
ปะโทจักแสกใหม่
ยังบ่ทันติดตั้งอันนี้ซ้ำมันยังมีใส่อยู่
เออแสกเก่านะเป็นหยังแสกเก่า
ใส่ได้อยู่ห่างจากได้ใหม่มันลังเทื่อมันกระติดครับแมน
เออมันมันคัดของเนาะ ราคาตัวใดแพงกว่ากัน
ตัวนี้
เออตัวนี้ดีกว่าเนาะ
สี่พัน
เออมันก็มีโตพร้อมบ่หรือว่าซื้อต่างหาก
โตพร้อมสี่พันอันนี้นะพันสองอันนี้สองพันแปดเนาะ
เออ เออกับโบแพงเนาะพี่น้องธรรมดา
บ่แพงแต่ป้าเมามีได้ติปมาป้าเมาก็เลยซื้อ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซีเงินยิบผ่าแน่
เออ ของป้าไอ้เงินที่ฝากมาให้ป้าเมาเนี่ยบ่มีศูนย์เหี่ยเสียหาย
บ่ได้ซื้อเหี่ยเป็นไรพี่น้องป้าเมาเอามาเป็นต้นชื่นหากินของป้าเมาเอง
ฝากมาให้กัปตันพันบาทสองพันซื้อเบียร์ให้หมูกินเด้อกัปตันมาเสันเกี่ยงตับ
มี มีฝากมาให้ห้าร้อยสามร้อยป้าเมาเอามาหมด
เอฟซีเนี่ยก็แปลกเด้อพี่น้องฝากมาให้บ่าวกัปตันซื้อเบียร์เด้อ
อะโอ้ ยก็ฝากมาให้ป้าเมาทำทุนเนี่ยกว่า
เอา
เนาะ
กะในอาจารย์น่ะเด้เอื้อยฝากมาให้บ่าวกัปตันซื้อเบียร์นี่
กะโพดกะโพอาจารย์ก็ได้
เออ ฝากมาให้บ่าวกัปตันซื้อเบียร์กินเด้อว่าซั่นห้วยจัดไปเนาะพี่น้องสามสี่ลัง
ป้าเมานี่
กินกายเงินอีกพี่น้องเอ้ยไอ้วางที่ <laughs> พื้นนะ
ทำทุนแล้วนี่นี่นี่สิได้ทำมาหากินเนาะ
กินกายเงินอีก
สิได้เลี้ยงชีวิตแม่น โต๊ะเก่านะลังเถื่อมันกระติดคัดเลยซื้อมาซ้ำห้องไว้เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้ตัวเมืองเนาะ
อืม
มันมันส่อมหลายเถื่อแล้วนะมันเก่าแล้ว
อืม
ก็เลยซื้อไว้นี่
ซื้อไว้เนาะพี่น้อง
สำห้องไว้พอดีน้องเพิ่นมาเฮียนเดี๋ยวมันติดคัดมันสิลำบากพี่น้องเอ้ย
แมนแมน
ป้าเมาก็อยากซื้อไปทีละลึกเลยเพราะว่าเงินพี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาให้ป้าเมา
อืม
กับเงินยิบผ่าตื่มจากกันเนาะก็เลยได้จักหน่อยหนึง
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อขอขอบคุณแทนป้าเมาเนาะ
ก็ขอบพระคุณหลายๆขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
ขอให้พี่น้องญาติผู้ใหญ่ ผู้ฝากเงินแล้วก็ผู้บ่ฝากมากก็ให้ร่ำให้รวยเบิดคู่คู่คู่คนนั่นแหละ อันนี้ก็ เมื่อก่อนนี่จักเนาะ บ้านเฮือนหินมาเฮียนเองเพิ่นซื้อจักมาเองเด้อพี่น้อง
ป้าเมานะบ่ให้ซุนเปล่าดอกนี่นะพัดลมนี่ก็
อืม
เอฟ ซี ซื้อมาหา
เออ
บ่แม่นเงิน เอฟ ซี ให้ป้าเมาพันหนึ่ง
เออได้พัดลมพร้อม
ก็คือบอก
เอฟ ซีให้พันบาทป้าเมาก็เติมเงินป้าเมาใส่เพราะว่าพัดลมนี่มันพันพันสองพันสาม
เออ พันสามตื่นใส่
พันสามตื่มใส่สามร้อยพี่น้อง
ตื่นใส่สามร้อย
ป้าเมามีมีทีละลึกบ่ได้ซุนเปล่าเลยเงิน เอฟ ซี นะ
<laughs>
ปลาดำเงิน ปลาดำเงินมีแต่กินกับกิน
ป้าดำกินขี่เบิด
ปลาดำกินเนาะปลาดำบ่ค่อย
ปลาดำบ่มีแนวหาปลาดำกิน
อ่า และ บ่
โดยป้าเมากับ
บ่มีแนวเฮ็ดแนวหาพี่น้องอืม
แมนเพราะว่าเฮามีแนวเห็ด
บ่มีอาชีพว่าง่ายๆซะ
แมนหั่นละ
เฮ็ดนาอย่างเดียวแม่กัปตันบ่ค่อยมีความรู้บ่ได้ไปเรียนไสเนาะ ว่าสิสอนให้เลี้ยงไก่ตีอยู่เนาะพี่น้องอืมให้มีอาชีพ เลี้ยงไก่ตีขายเนาะพี่น้องแต่มันบ่มีไก่เก่งเลยบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย ไก่ตีก็ขายเป็นไก่ตลาดเบิด
อันนี้ เอฟ ซี ก็แม่นอ้ายอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากให้พันหนึ่ง
อืม
เลยซื้อพัดลมมันฮอดแห้ง
โอเค คลิปมันก็ได้ยาวสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะกัปตันจะได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดี